Adanika dingia asapome.
เอาแล้วครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า The Plague นะครับผม พอดีว่าผมเนี่ยได้ skin ตรงส่วนหัวนะครับผมที่เป็นมงกุฎสีทองมานะ นี่นะครับผมมันก็เลยกลายเป็น The Plague ชุดทองแบบนี้นะ ผมก็เลยกะจะมารีวิวสักหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ add-on กับ perk กันดีกว่านะ add-on อันแรกนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะธูปสีดำนะครับผม โดยที่ add-on นี้เนี่ยเราจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตที่อาเจียนจากการติดเชื้อนะครับผมทุกๆ 3 วินาทีนะ อันต่อไปมีชื่อว่ายาอาเจียนติดเชื้อนะครับผม โดยที่ add-on นี้นะครับผมจะทำให้เซอร์บาดเจ็บเร็วขึ้นนะครับผม 40% จากการที่เซอร์เนี่ยติดเชื้อนะครับผม ส่วนเครื่องเส้นเป็นโมลี่แดงนะ โอเค perk แรกของเราก็จะเป็นการแทรกแซงอันเสื่อมทรามหรือว่าล็อกเครื่องนะครับผมล็อก 2 นาทีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะล้มเซอร์ก่อน 2 นาทีได้เนี่ย perk ล็อกเครื่องจะหายไปนะ perk ต่อไปมีชื่อว่า Thanatophobia หรือว่ารักตัวกลัวตาย perk นี้เนี่ยทุกครั้งที่มีเซอร์เจ็บ 1 คนเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างช้าลง 1%แล้วถ้าเกิดเขาเจ็บ 4 นะครับผม มันก็จะคูณไปเป็น 12%ที่เขาจะทำทุกอย่างช้าลง โอเค perk ต่อไปเป็นที่ดินผีสิง perk นี้เนี่ยจะเสกโทเทมไฟหลอกขึ้นมา 2 อัน แล้วเมื่อใดก็ตามที่ผู้รอดชีวิตเนี่ยไปแกะ เซอร์ทุกคนจะติดสถานะปลอดกำบัง หรือว่าโดนตีทีเดียวล้มเนี่ยเป็นระยะเวลา 40 วินาที perk สุดท้ายของเราเป็น No One หรือว่าความตายไร้ทางหนี หลังจากที่ผู้รอดชีวิตปั่นไฟครบ 5 เครื่อง เราจะเดินไวขึ้น 4%แล้วเราก็จะสามารถตีผู้รอดชีวิตเนี่ยครั้งเดียวล้มได้เลยนะ perk นี้เนี่ยจะหายไปก็ต่อเมื่อเซอร์เขาแกะโทเทมไฟเราออกนะ โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะ โอเค ผมได้ด่านของที่ดินตระกูลยามาโอกะนะ อ๋อ เราอย่าลืมอ้วกใส่เครื่องที่ไม่ได้ล็อกด้วยนะครับผม เกือบลืมแล้วนะ อ้วกใส่เครื่องไปก่อนครับผม โอเค เราอ้วกใส่เขาไปก่อนนะ เขาเจ็บแล้วนะครับผม นี่ก็เดินตีเลยนะ โอ้โห หนึ่งคนหนึ่งเครื่องจริงๆนะครับผม อ้าวแล้วผมเห็นออร่าเซอร์คนนี้น่าจะมี perk ตาดำนะ อันนี้เราอ้วกไปเรื่อยๆครับผมรอให้เขาเจ็บนะเขาเจ็บปุ๊บเดี๋ยวเราก็ตีเลยนะครับผม ว่าแต่เมื่อไหร่เขาจะเจ็บล่ะเนี่ย โอเคในที่สุดเขาก็เจ็บสักทีนะ เรียบร้อย โอ้โหเสร็จไปอีกเครื่องนึงแล้วนะ ผมว่ารอยเท้าแบบนี้เขาไปช่วยกันแน่นอนนะ แล้วโดนลุงบิวบังไม่ให้ข้ามหน้าต่างเรียบร้อย เอ้ย ลุงบิวเขายังไม่ไปอีกเหรอ บอกเลยว่าไม่ทันนะเพื่อน โอเคเจ็บสักทีนะเดี๋ยวเรารอตีเลยนะครับผม เขาน่าจะเล่นตรงไม้เนี่ยแหละนะ พับ โดดกันมาเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมเล่นอ้วกแดงสักหน่อยดีกว่านะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมคนที่โดนอ้วกแดงเราเนี่ยเขาจะเจ็บ1ขั้นทันทีเลยนะ โดดกลับ อ้าวยังไม่โดดนะ ครั้งนี้น่าจะโดดนะครับผม อ้าวเรียบร้อย โอเคเขาฉีกนะ เรียบร้อยคือ The Plague เนี่ยมันจะมี2สายให้เล่นนะครับผมระหว่างเล่นอ้วกธรรมดานะครับผมทำให้เขาเจ็บไปเรื่อยๆแล้วก็ไล่ตีนะครับผมแต่ว่ามันจะมีอีกสายหนึ่งก็คือเล่นอ้วกแดงทั้งเกมนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะ2สายก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ช่วงต้นเกมผมจะเล่นอ้วกธรรมดาไปก่อนนะแล้วประมาณช่วงกลางเกม late game เนี่ยผมจะถึงเปลี่ยนมาอ้วกแดงนะครับผม อ้าวว่าไงจ๊ะแม่สาวน้อย อุ้ยแล้วโดนด้วยนะครับผมโดนปลายอ้วกนะ จะไปไหนเหรอแม่สาวน้อยไม่รอดหรอกนะ มาครับผมเติมอ้วกใหม่นะ แล้วฮานาแน่มีคนล้างอ้วกแล้วนะเป็นลุงบิวนะครับผมได้เลยลุงบิวเดี๋ยวผมจัดให้ อ้าวยืนรอพับไม้ก็เจ็บสิ อ้าวแล้วเดวิดมาไงเนี่ย เรียบร้อยไม่รอด เราสามารถที่จะโมลิเดวิดได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเอามาตรงนี้ก่อนนะ ปล่อยครับผมแล้วเดี๋ยวเราอุ้มอีกคนไปแขวนนะเพราะว่าคนนี้ยังโมลิไม่ได้นะครับผม โอ้ยเดวิดนายนี่ขยันคันจริงเลยนะ
Adanika dingia asapome.
นี่นะครับผมอ้วกใส่เป็นอ้วกแดงนะเพื่อใครยังไม่รู้นะครับผมตอนโมลี่ของ The Plague เนี่ยถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเป็นอ้วกแดงนะครับผมตอนโมลี่มันจะพ่นอ้วกแดงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอ้วกธรรมดาอ้วกสีเขียวเนี่ยตอนโมลี่มันจะเป็นอ้วกสีเขียวนะแล้วลุงบิวเดินมาทำอะไรเนี่ยเพื่อน เอา ไหวไหมเนี่ยลุงบิว มาครับผมเดี๋ยวคนนี้ต้องโมลี่นะครับผมต้องโมลี่นะเพราะว่าคนนี้เขาล้างอ้วกเรานะ
Adanika dingia asapome.
โอเคเหลืออีก2คนนะ เอาเรามานั่งปั่นอะไรตรงนี้เนี่ยเพื่อนโอเคเราเงยหน้าแล้วก็พ่นอ้วกสูงๆไม่รอด แล้วตรงนี้มีคนยังไม่หนีไปไหนด้วยแต่ว่าตอนนี้อ้วกแดงเราหมดแล้วนะ มาครับผมต้องใช้อ้วกแดงแล้วนะ เราไม่วิ่งต่อด้วยแน่ใจนะจะเล่นตรงนี้ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมเอาคนนี้ไปแขวนนะถือว่าเป็นสุภาพสตรีนะครับผมแต่ว่าอีกคนเราไปโมลินะ เอาแล้วผมเจอหลุมงั้นก็ปิดหลุมก่อนนะ อ้าวนี่เขามีอะดรีนาลีนเหรอผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเขาว่าทำไมหาไม่เจอนะโอเคแต่ตอนนี้เจอแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็จะเล่นกับเขาไปก่อนนะเพราะว่าเขาไม่มีทางรอดครับผมเพราะว่าเราปิดหลุมไปแล้วนะ แล้วก็เรียบร้อย GG นะครับผมเดี๋ยวโมลิปิดท้ายนะ
Adanika dingia asapome.
นี่นะครับผมถ้าเกิดตอนนี้เป็นอ้วกเขียวตอนโมลี่มันก็จะเป็นอ้วกเขียวแบบนี้นะ โอเค ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเล่น The Plague Skin ชุดทองนะ โอ้โห อันนี้เราแต้ม 32,000 แต้มตันเลยนะ โอเค สุดท้ายนี้เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ